ขออนุญาตตรวจวัดอุณหภูมิหน่อยนะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ในมื้อนี้นะครับ ในช่วงเวลา 17 ถึง 18 นาฬิกานะครับ ทางเทศบาลตำบลตาเก่า เจ้าหน้าที่ อสม. ชุด ชลบ. ทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้มาตรวจวัดอุณหภูมินะครับ คัดกรองนะครับ ผู้ที่เดินทางสัญจรไปมานะครับ ก็ได้ตั้งจุดคัดกรองอยู่บริเวณหน้าศูนย์โอท็อป อำเภอน้ำขุ่นนะครับ บ้านลูกตะวัน ตำบลตาเก่า อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลนะครับ ก็ถือว่าเป็นการตรวจพี่น้องเฮาที่สัญจรไปมานะครับ ทุกคนปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ ผู้ใดมีไข้นะครับ เฮาก็สิได้แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ว่าผู้นั้นผู้นี้นะครับ แต่ว่าอยากจะให้ทุกท่านนะครับ สวมหน้ากากอนามัยกันนะครับ เวลาออกจากบ้านออกจากซองนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นการให้ความร่วมมือกับทางหน่วยงานราชการ แล้วก็เพื่อปลอดภัย ความปลอดภัยของตัวพี่ตัวน้องเองนะครับ ในมื้อนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มาปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะครับ ในช่วงเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมีการเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ เพื่อที่จะปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ตามศูนย์บริหารงานสถานการณ์นะครับ โรคติดต่อโควิด-19 นะครับ ที่เข้ามาแพร่ระบาดในรอบสองนะครับ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับ เพราะว่ามีการติดเชื้อมากมายซะเหลือเกินนะครับ ก็อยากสิให้ทุกท่านให้ความร่วมมือนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับ อย่าไปย้านเพิ่นเด้อครับ เจ้าหน้าที่ ถ้าเพิ่นขอวัดก็ให้เพิ่นวัด ให้ล้างเจล ปฏิบัติไปกับเพิ่นนะครับ อันใดผมก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือประโยชน์ คือสิ่งดีๆ ของพี่ของน้องเฮานะครับ อยากจะให้ทุกท่านนะครับ สู้ไปนำกันนะครับ เฮาจะก้าวผ่านโควิด โรคภัยต่างๆ ไปนำกันนะครับ ขอให้ทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ